เราสูร่รายการ,รอรรกีกครั้งนะท่านผู้ชมครับนี่คือรายก,การทัวคุณต่อยนะครับ,รบและแน่นอนนี่เป็นช่วงสอนทําอาหารนะฮะอาหารที่จะสอนในวันนี้บอกตรงๆว่าทายากนะครับแต่ว่าบับบางเอิญเจ้านี้เขาเก่งจริงก็เลยอยากจะเอามาสอนนะฮะเวลาที่เราเคยไปร้านอาหารที่เรียกว่าข um ้าวต้มกุ้ยนะฮะหรือว่าร้านอาหารจีนสมัยก่อนดีๆเวลาเรากินขา um ้าวต้มกุ้ยนะฮะจะมีเมนูนี้สําเร็จรูป<ช>ต้องใช้เวลาทานานใช่เขาเรียกว่าปลาช่อน เกีมยมชายนะครับเดี๋ยวนี้หายากแล้วครับไม่มีใครทำละร้านข้าวต้มกุ้ยบางร้านก็ไม่ทำแล้วมันจะหายไปหายไปว่าแต่เดี๋ยวนี้นะครับเอาตรงๆนะครับกับเมนูนี้กับชีวิตหนูเนี่ยนี่ครั้งแรกเลยที่หนูจะได้ชิมไม่เคยเห็นเลยครับหนูไม่เคยกินความที่อยู่ต่างประเทศมานานนะคุผู้ชมแต่้าเราจะกินพวกแอม อะไรอย่างนี้ไม่ได้กินเลยคทอดทับต่างประเทศนี่เราถึงชัยนาทหรือยังครับผมยัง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 ยัยังยมงอังยังยังยังนังยังยัมยัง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 นันร้ายเงยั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 งางยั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 งนังยังนังยังยังยัยัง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 ยางยังรังยังยังยังขังยชงยังยองยังยังยัายันยังยัเยังยมงยยังยังยั่ยังยังยังยับัอนงยยััยยั สวัสดีครับสวัสดีครับโมยอยู่ที่ซอยพิทธการ43แยก2ครับแต่ว่าเราไม่ได้ขายเป็นร้านเ,าเราส่งอย่างเดียวส่งอย่างเดียวยส่งอย่าียวทำมากี่ปีแล้วครับมวยโอู้หหลายหลายปีมากแล้วตั้งแต่รุ่นอากงอะคะ่ะรุ่นอากงเดิมทีเดียวมีพัตคารคร่ะเป็นพัตคารหลีบวงเทียงอะคะ่ะก็ รับจากบรรพบุรุษมาก็ประมาณ60กว่าปีแล้วว่ะสูตรนี้เราอยู่กับเรามานานมากอยู่มานานมากแล้ววันนี้ให้เกียรตินะฮะเดลิเวอรี่ทั้งร้านนะครับนี่มันเศษส่วนนี่มากันเต็มเลยนะฮะทั้งตระกูลเลยครับทั้งตระกูลใช่ไหมฮะมาได้ไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไรนะะสวัสดีครับมาหมดเลยมาไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไรเลยนะมานี้ขอออกทีวีหน่อยออกทีวีนะมาบอกเลยบอกแล้วเดี๋ยว เขาทำ Delivery ครับคือทำส่งอย่างเดียวถ้าเกิดท่านอยากจะทานก็โทรศัพท์ไปแล้วก็บอกเมนูนนเมนูนี้ถ้าเขามีเขาก็จัดการส่งให้แต่นี่คือเมนูซึ่งเป็นเมนูหลักซึ่งใครก็ต้องซื้อต้องหาต้องเอาไปท่านผู้ชมเห็นไหมว่าหหม้อเนี่ยนะหนึ่งาเรียกว่าหนึ่งกละมังเขาเรียกกละมังเลยกละมังนี้ทั้งกละมังเนี่ยท่านผู้ชมจะมีปลาอยู่ประมาณ 5, 5, 5กิโล5กิโลทั้งหมดเนี่ยเขาขาย 3, 0 0 0บาทนี่อันเนี้ย มันน่าซื้อไปขนาดไหนอ่ะซื้อแล้วไปแจกกันเลี้ยงและไปงานเลี้ยงหรืออะไรก็ตามนะครับมีปลาอยู่ตรงนี้5กิโลแล้วมันน่ากินแต่วันนี้ก็จะเอาสูตรทั้งหมดที่60ปีเข้ามาบอกเรา่าทำอย่างไรท่านผู้ชมดูพร้อมๆกันเลยครับประช่อนเขี้ยมฉายครับนี่คือที่ร้านของเขาครับแล้วคนที่ทำคนที่เห็นอยู่นี่คือใครอาอะไรครับเป็นอากูอากนะฮะอากนี่คือเครื่องทั้งหมด เริ่มต้นจากเราต้มน้ำซุปก่อนนะคะน้ำซุปกระดูกหมูน้ำสต๊อกกระดูกหมูนะครับแล้วใส่ใบเตยลงไปด้วยในน้ำสต๊อกกระดูกหมูเนี่ยนะฮะมีใบเตยเพื่อเพื่อความหอมเพื่อความหอมไม่น่าเชื่อนะฮะเคี่ยวประมาณเป็นชั่วโมงอะค่ะครับค่ะแล้วก็อันนี้เราจะเตรียมเกลือเตรียมน้ำเพื่อจะล้างปลาล้างปลาช่อนปลาช่อนที่ว่านี่เป็นปลาช่อนนาเป็นปลาช่อนนา ตัวขนาดประมาณกิโลครึ่งกิโลครึ่งฮะตัวเบลเลอร์เลยอ้โลครึ่งบานเลยอันนี้เราล้างเราต้องเมือกเนี่ยเราต้องล้างออกให้หมดเลยครับต้องลูดให้เกลี้ยงเลยเพราะว่ามันเหม็นข่าวมากตรงเมือกตรงเมือกมันเพราะฉะนั้นคนล้างเนี่ยต้องเอาเกลือทื่อๆล่ะใช่ต้อง้งลูดให้ให้หมดนะคะแล้วทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาหั่นแยกหัวแยกพุง อันนี้แยกพุงอ่าวช่องกิมชาตเขาจะแยกอย่างนี้นะท่านผู้ชมเขาจะแยกหัวไว้ตังหากวกหัวคนกินนะครับพุงนี่แน่นอนไม่ต้องพูดครับมีไข่ด้วยแล้วก็เอามาบ้างเป็นบ้างเป็นชิ้นๆนะคะเพื่อเดี๋ยวจะมาตัดเป็นตี่ฮะเราต้องระมัดระวังนิดนึงเวลาหั่นเนี่ยถ้าเนื้อปลาเละนะมันจะไม่อร่อยเสียรสชาติเลยนั่นหมายความว่ามีดต้องคมจริงๆท่านผู้ชมนะฮะคราวนี้เกยมชาตเกิมชากยมชายนี่เราจะมีเจ้าประจําที่ว่าดองด้วยน้ำมะพร้าวเลย เพื่อมันจะไม่เค็มมากเกี๊ยวชายดองด้วยน้ำมะพร้าวนะฮะเวลาหาซื้อต้องซื้ออย่างนั้นเอามาหั่นแล้วก็มาล้างให้ชิ้นประมาณเซนหนึ่งเนี่ยนะค่ะน้ำพอๆประมาณหนึ่งเซนหนึ่งเซนเนี่ยนะฮะเอามาล้างล้างกี่น้ําประมาณสองน้ำก็พอค่ะล้างสองน้ําเลยล้างเข้าไปก็คลายความเค็มเอามาเสด็จ แล้วพักไว้ัก,น,กน,นี่นะครับเกียมชายคราวนี้ Tah, นี้จะเป็นเครื่องดับข่าวมีมีขาข่บุกพอแลกขาบุกพอแแลกขาแก่นะฮะค่ะแล้วก็ตักคล้ตะไคร้ครับท่านผู้ชมบุกพอแแลกเหมือนกันใส่ลงไปในกะมังนั่นแหละครับแล้วก็ใบมะกรูดฉีใบมะกรูดฉีนะครับ ก็ตามด้วยพริกไทยเม็ดค่ะนี่ฮะไม่เคยเห็นนะฮะกปกติแล้วเวลาจะทําดับคาวปลาไม่มีใส่พริกไทยเม็ดแต่ว่าน,นี่เราจะทำให้มันสําเร็จเลยท่านผู้ชมเลยใส่พริกไทยเม็ดบุพอแหลกลงไปด้วยแล้วก็ตามด้วยกระเทียมกระเทียมไทยค่ะบุพอแหลกเหมือนกอัน ลวก็ลาชีค่ะลากปลาชีบุกอ้อแรกอีกเหมือนกันนะครับนี่จะเป็นเครื่องที่ดับคาวปลาได้อย่างดีใส่ไว้อาตะแกลงวางคราวนี้มาเตรียมเกียมชายใส่อะไรลงไปอันนั้นเป็นเต้าซี่ค่ะเต้าซี่ครับท่านผู้ชมแล้วก็กระเทียมไทยกระเทียมไทยเต้าซี่ค่ะแล้วก็คลุกให้เท่าให้เข้ากันคลุกให้เข้ากันกระเทียมไทยก็ต้องกระเทียมกับเต้าซี่พอกันไหมพอกันครับพอกันนะหมายถึงว่าจำนวนพอกันต้องบูดด้วยไหม อันนี้ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องบุทานเป็นเม็ดเลยอ่านี้เสร็จแล้วนะท่านผู้ชมเอาเกี่ยมฉายวางล่าควางดนบนซึ่งมาสักครู่นี้แล้วก็รอตามด้วยปลาตามด้วยปลาเลี้ยงสลับเลี้ยงสลับฮะแล้วเสร็จแล้วก็เกี่ยมฉายอีกแล้วก็ปลายจนกว่าจะจบใช่ค่ะครับส่วนหัวกับส่วนพุงเอาไว้ที่ไหนไว้ตรงกลางค่ะล่อแขกครับท่านผู้ชมเอาไว้ล่อแขกตรงกลางนะแะ แล้วนี่ทําอะไรอันนี้เป็นเต้าหู้ยี้ค่ะนำมามาบดให้ละเอียดเต้าหู้ยีอย่างดีหรือเปล่าอย่างดีเลยอย่างดีนะครับบดให้ละเอียดใช้ใช้กี่ใช้กี่ลูกสักประมาณเอ่อสิบสิบก้อนก็พอสิบก้อนสำหรับปลาห้ากิโลเนี่ยนะบอกสัดส่วนไว้พอแล้วเพราะมันเป็นอย่างดีมันจะไม่เค็มแล้วนี่อะไรอันนี้เป็นซอสปรุงรสซอสปรุงรสใส่ลงไปน้าตาลสายนิดหน่อยตัดเค็มตัดเค็มนะครับใช่ใส่ลงไปในเต้าหู้ยี้ซึ่งตอนนี้ค่อยๆนั่ แล้วเราก็น้าซุปที่เราต้มได้ที่แล้วเนี่ยตักกระดูกออกทิ้งไปเอาเต้าหู้ยีที่เราผสมกับเครื่องปรุงเนี่ยเทใส่ลงไปใส่ลงไปในน้ําสต๊อกหมูนั่นเองนะฮะสต๊อกกระดูกหมูเนี่ยสักครู่นี้นะฮะแล้วเอาไปต้มให้เดือดจัดๆเลยต้มให้เดือดจัดแล้วก็มาลาดกับตัวปลาลาดปลาที่เราเรียงไว้เมื่อสักครู่นี้เพื่อเป็นการน็อกเนื้อปลาขยับด้วยนะฮะขยับเพื่อให้มันทั่วถึงกันทั่วถึงนี่น้ำอะไร อันนี้น้ำมันค่ะหลังจากที่ว่าเรานึ่งไปสักสองชั่วโมงแล้วเนี่ยเราราดน้ํามันเพื่อฟังเนึ้งไปแล้วนะครับ2ชั่วโมงแล้วก็มาใส่น้ํามันนึ่งต่ออีกอีกประมาณ10นาทีก็จะได้เป็นอันเสร็จสิ้นได้มาเรียบร้อยแล้วไปช่อนเยี่ยมชายครับเหมน้มดูแล้วบอกแล้วนะครับว่าทำไมเดี๋ยวนี้ถึงหากินไม่ค่อยได้ดีกว่านะฮะ S <S <S แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณทําได้เองที่บ้านนะหรือคุณทําร้านข้าวต้มสมวติคุณดูอยู่คุณทำร้านข้าวต้มอยู่ตอนนี้อันนี้เป็นเมนูซึ่งเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีคนทำ<ช>ค,คุณทำเหอะมันอร่อยจริงแล้วมันหากินยากขายดีมากอันนี้เมนูนี้เมนูนี้สำหรับต,ตัวเข้าเองหมวยเดลิเวอรี่เนี่ยใครก็สั่งเขาว่าไงๆงเขาเอาสูตรมาบอกว่าให้เราทํากันแรกสุดเลยท่านเตรียมน้ําสต๊อกสก่อนน้าสต๊อกกระดูกหมูเขาจะเอาเล้งนะครับต้มนานเท่าไหร่คุณทําน้าสต๊อกนานประมาณเกือบสองชั่วโมงอะค่ะอย่างน้อยนะอย่างน้อยอย ทำน้ำสต๊อกตรงนี้ให้ก่อนเอาเล้งทำนะครับหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยปลาที่คุณซื้อเนี่ยอันนี้มันจะไม่เหมือนอย่างอื่นเวลาที่ท่านทําเมนูนี้ปลาต้องตัวใหญ่ต้องอย่างน้อยกิโลกิโลขึ้นนะเล็วที่สุดจะต้องกิโลขึ้นเทียบให้ดูว่ามันขนาดไหนมใหญ่มากเลยใหญ่มากครับนี่กิโลครึ่งประมาณโลครึ่งเพราะว่านี่แขนนะครับนี้ปลาเพราะว่าเราต้องมาหั่นปลาให้มันเป็นแว่นเพราะฉะนั้นถ้าตัวเล็กแว่นมันจะนิดเดียวไม่น่ากินแล้วเวลาเราเนึ่งไปเนี่ยมันจะเละ ไม่ถอะ่สมมติว่าเราต้องมาหั่นปลาช่อนเป็นแว่นทำไมเราไม่ใส่แว่นไปเลยถ้าท่านนี้มีคนใหญ่จะได้แว่นสองคำค่วนปลาช่อนเราก็เลยหั่นอย่างงี้ต้องตัวใหญ่หน่อยนะครับเวลาที่ท่านทําปลาทําปลาช่อนเยี่ยมชายที่คุณหวยบอกชัดเจนมากๆว่าล้างปลาสําคัญมากนะคะเมื่อต้องเอาออกให้หมด ใช่ต้องเอาเกลือต้องเกลือเต็มเต็มลูกออกให้หมดเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะเมนาวในนี้มันจะเหม็นขาวทั้งหม้อเลยจบเลยใช่ส่วนเครื่องต่างๆที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้ผมไม่เห็นตรงไหนน่าสงสัยอีกแล้วครับผมเห็นว่าท่านท่านจะดูจะภาพได้เลยว่าเธอบอกชัดเจนและบอกหมดไม่มีเหลือแล้ววิธีการแต่ใช่แต่นี้เวลาที่ตอนนําไปเทใส่ด้วยกันแล้วที่บอกต้มเดือดก่อนต้มน้ำน้ำซุปเดือด น้ำเต้าหู้ยีที่มันเดือดแล้วเราถึงจะมาใส่เพราะใส่ลงมาเสร็จท่านผู้ชมเอามาต้มต่ออีก2ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะครับสองก่อนพอสองเสร็จได้ที่ถึงจะเอาน้ํามันน้ำมันลมายอดนิดหน่อยลาดลงไปให้ทั่วลาดหน้าเลยครับราดทั่วเลยมันจะสวยเงาแล้วกต้มต่อนิดนึงอีก ต้มอีกประมาณ1 0บถึงยีนาทีแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นถึงเวลาแล้วใช่ไหมครับนี่พวกเราจะได้รับโลอคนญาตครับที่คุณหมอจะกระเถิบไปทางนั้นหนูหน่อยนะฮะนี่นะฮะหนูวัดหนูวัดดวงเลยแล้วกันหนูวัดดวงของแบบผมวัดก่อนนะผมวัดผมวัดดวงก่อนทำไมครับผมรู้อะไรจะต้องแยกภูมิกันนผมวัดดวงก่อนเลยครับตาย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 ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่ใช่ไม่ใช่ผมเอาหัวก็ได้ปลาช่อนต้องห้ากิโลมันต้องมีภูมิสามผมเอาหัวก็ได้ เอาหัวก็ได้นี่นี่เออทีเดียวตักเองนะครับไม่ดีปัญชาเช่าชนเดี๋ยวผมตักเองฮะคุณออฟคุณชอบส่วนไหนได้หมดพี่ได้หมดนะอ่าทีละคนก่อนนะฮะเดี๋ยวจะให้ให้ท่านผู้ชมขออนุญาตก่อนนะเดี๋ยวเดทีละคนอะไรท่านผู้ชมจะได้เห็นส่วนพุงยกหน่อยดิยกให้ท่านผู้ชมดูนี่นี่เราก็เลยจะตัดก่อนเพราะมันเดี๋ยวมันคันใหญ่ไปใช่ใช่ใช่แล้วดูยกยกยกนี่ฮะนี่คือส่วนพุง เวลาถ้ากินนะถ้าเวลาเขาขายจริงๆเขาจะบอกว่า,าพุงเท่านั้นส่วนใหญ่เนี่นมันมีนะ,ะ,ะแล้วก็เนื้อเท่านี้อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าอันนี้เป็นส่วนพุงอันนี้เวาลาตัดแบง่งมาแล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้ใช่ครับนะครับอืมเออไม่พี่ครับพี่พ,พี่ไม่แบ่งสามนะครับด้านนี้ของคุณด้านนี้ด้านนี้ของคุณมีอยู่มีอยู่มามามาอ๋อนี่เนื้อปลาอยู่นี่โอ้โหเป็นไงเขาจะหนูบอกว่ายังดูวะไม่เคยกินเลย มันไม่เคยกินเลยรสชาติแปลกสำหรบับพีทอยู่มากครับผมรบบรถามรสชาติดีไหมรสชาติดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือหัวปลานี่คือตรงที่เป็นส่วนสำคัญมากเขาเรียกเกียเขาเรียกอย่ายุา่งยุ่งเขาเรียกแก้มครับผมแก้มเนี่ยเราสมมติเรามีแค่พุงเราหักแก้มจากคนข้างได้เลย<ช><บ>อันนี้เป็นแบบออริจินัลรุ่นใหม่ที่โดนจากข้าว ตัวปลาอยู่นี่นะครับ้วก็อร่อยมากเด้งเด้งต้องมีนิดนึงอ่าใช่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 สำหรับคนที่ชอบทานแบบจีนที่ดูไม่เลี่ยนนะเอากลับมาได้แล้วคุณหนุยฮะจีนที่ดูไม่เลี่ยนแล้วก็ทานได้แล้วมันจะไม่แบบเบื่อง่ายพอกับข้าวมันพอดีมากเลยพอดีพอดีใช่ได้อร่อยเหลือเกินครับมันเป็นความสุขจริงๆหวังว่าท่านผู้ชมจะเอาเมนูนี้ไปใช้กับชีวิตของท่านร้านของท่านหรือว่าทำทานในบ้านแล้วแต่ลองดู นะฮะมันอร่อยสุดๆแล้วมันหากินยากขึ้นทุกวันทุกวันแล้ววันนี้ต้องขอขอ,ขอบคุณคุณ on on, ขออนอนงค์ขอขอบคุณร้านหมวย Delivery ซอยวุฒากาศ43แยก 2, 2> ครับแล้วต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการเรามาโดยตลอดวันนี้รเราทั้ง5้าคลลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ <Yes. S 1> แต่ละชนิดเนี่ยมันมีกี่กิโลแคลอรี่กันแน่วันนี้จะนำเสนอสิ่งที่ท่านทานกันอยู่บ่อยๆข้าวผัดใส่ไข่581แคลอรี่และกาแฟเย็นหนึ่งแก้วมี115แคลอรี่ท่านกินวันหนึ่งสามแก้วครับก็ปลาก็ไปล่อไปเกือบ400แคลอรี่แล้วนะฮะกบผัดขี้เมาครับกบเนื้อเป็นยังไงบอกเลยว่าคล้ายๆไก่ ท่านมุ้ิเราใส่พริกไทยตามเข้าไปกับพริกแกงด้วยนะครับท่านจะผิวพันธดีมากๆทำไมครับถูกกินน้ำเยอะครับเผ็ดนนอร่อยมากอร่อยจริงๆฮะ